โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยอยู่กับผมเองครับ Sharky วันนี้เราอยู่กับเกม Last Pirates นะวันนี้เราจะมาตามล่าหาดาบชูซุยครับผมนะเออการจะตามล่าหาดาบชูซุยนี่บอกเลยว่าโคตรยากต้องใช้ดวงด้วยนะเออจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย อยากเติม Robux แบบคุ้มๆใช่ไหมร้านนี้เลย Robux Shop บริการเติม Robux ผ่านเว็บไซต์มีทั้งระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ดและระบบเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass แล้วยังมีบริการ gift item map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ All Star อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มไปแนะนำร้านนี้เลยครับ Resix Shop บริการรับฟาร์ม map King Legacy แบบ Blox Fruits และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย แล้วยังมีบริการกด game pass rate แปด ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ All Star Tower Defense และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter ถ้าหากน้องๆ คนไหนอยากได้รหัสเวลตัน ทางร้านมีไก่ตันขายครับผมไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits และ map King Legacy ร้านนี้เลย Resix Shop ต่อจาก part ที่แล้วกันเลยครับผมนะ ตอนนี้ผมก็รอเจ้าทะเลเกิดอะนะอ้าวไม่ใช่เจ้าเฮ้ยแต่เป็นเต่า โอ้โหเกิดมาก็งับเลยเหรอใจเย็นหัวหน้าขับวนก่อนครับเราต้องอ้อมไปด้านหลังมัน เราจะตีมันจากด้านหลัง เออ มันจะงับเราไม่โดนนั่นเอง น่าจะไปเปลี่ยนผลปีศาจก่อน น่าจะเอาผลแมกมามาเนาะผลสายฟ้าแม่งตีโคตรยากเลย เอาล่ะตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้วนะครับผมเหลือเลือดอยู่นิดเดียวแล้ว เราจะปิดฉากด้วยลูกบอลยักษ์สายฟ้าเออมาเสิร์ฟให้มันก้อนบักเอฟเลยละกันนะนะเอาไปแดกโบมเรียบร้อยแตกไปแล้วหงายท้อง ได้มาห้า แอล พี กับเจมอีกยี่สิบโอเคเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนผลปีศาจก่อนดีกว่าเอาเป็นแมกมาละกันเนาะเออแมกมามันใช้ง่ายกว่าผลสายฟ้าใครไปกันเลย มาแล้ว เอาผลแมกมา ผลแมกมามันชื่ออะไรวะทุกคน มากุหรือเปล่าวะ เดี๋ยว กูลืม อ๋ออันนี้เอออันนี้ผลไฟอันนี้แมกมาเออถูกแล้วใช้ไปเลย เออเดี๋ยวผมเปลี่ยนดาบด้วยดีกว่าครับผมนะโพมัน ไม่ค่อยมันไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยดีเออมันก็ดีแหละแต่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะเอาเป็นดาบอะไรดีอ่ะโยรุไหม โยรุนี่ก็ตีแรงอยู่นะแต่ skill X มัน มันยังไงไม่รู้อ่ะเออเปลี่ยน เอาดาบบิ๊กมัมละกันครับผมบิ๊กมัมนี่เป็นดาบที่ใช้ค่อนข้างง่ายมากๆนี่โอเค เราไปตี บอสต้นไม้กันเลยครับผมนะเราตามหาออร่าสีม่วงกันต่อเลยดีกว่า มาถึงแล้วครับผมตอนนี้ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะในเซิร์ฟอ่ะเออดีเกิดแล้วเออเราต้องเอาออร่าสีม่วงจากมันนะนะถึงจะทำดาบชูซุยได้ต้องใช้ออร่าสีม่วงถึงสิบอันกันเลยทีเดียวเชียวเออผมมีเวลาประมาณหนึ่งวันนะในการตามหามันหนึ่งวันจริงๆในในชีวิตจริงนี่แหละผมจะตามล่าหามันทั้งวันทั้งคืนอ่ะเออ ตายไปซ้ายหนุ่มไอ้หนุ่มต้นไม้โอ้โหมันดันกูไม่นี่ฟันใส่หน้าแม่งเลยมึงตายไปซะเอามึงตายยากจัง <laughs> มึงตายยากจังนี่เฮ้ยเออไม่ได้ครับผม เปิดมากูก็เกลือเลยตัวแรกดวงไม่มีจริงๆเลยกูเออถ้าได้มันจะมีแบบออร่าสีม่วงรอบตัวเราอ่ะเออสามารถเอาไปแลกชูซุยได้แต่มันต้องใช้ถึงสิบอันเลย โอเคครับตอนนี้ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงครับผม เต่ามันเกิดเออนี่เอาผลแมกมามาแล้วกูเดินบนน้ำได้ทีนี้ก็ตีสบายหน่อยไม่ต้องกระโดดให้เมื่อยขาเอออ้อมมาข้างหลังแล้วก็ฟันรัวๆครับผมหนึ่งหลังจากนี้ก็ ชิวๆฆ่ามันกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้มันใกล้ตายหรือยังเลือดเหลือเท่าไหร่แล้ววะเอ้าตายไปแล้วหงายท้องไปแล้วพูดไม่ทันขาดคำเลยตายไปแล้วเออโอเคหลังจากนี้เราก็ เอ เอฟ เค ยาวๆครับผมไปหาแดกข้าวอะไรก่อนเออรอมันเกิดนะเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นดาบโยรุดีกว่าโยรุมันค่อนข้างแรง มาแล้ว เปลี่ยนเป็นดาบโยรุก่อนค่อยไปแดกข้าวหิวมากๆนี่ โอเค เอ เอฟ เค รอต้นไม้เกิดครับผมอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง โอเคครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟรวมแล้วเอ้ยต้นไม้เกิดพอดีเลย จัดการมาเลยละกันนะนะเออโอ้ยอย่าเพิ่งดันไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันกูนะ หลบมาก่อนแล้วก็ฟันเข้าไปรัวๆค่ะเฉาะหน้าเขาให้นี่อุ้ยโยรุแม่งฟันแปดร้อยกว่าโอ้โห ดาบที่แม่งโคตรแรง สมแล้วล่ะที่เป็นดาบดาบเติม โอเคครับตอนนี้มันก็ใกล้จะตายแล้วนะ ฟันเข้าไปที่หน้าชัวเข้าไปต่อยนี่หลานี่ได้มาแล้วครับนี่ออร่าสีม่วงเออ เฮ้ย เฮ้ยได้มาแล้ว ตัวที่สองเอง เดี๋ยวเราไปเช็คเออไปเช็คออร่ากันดีกว่านี่มันอยู่ที่ลับตรงนี้นะเอ้ยเดินตรงมาครับผมแล้วก็ เลี้ยวซ้าย อ่าซ้ายตรงนี้ นี่จะมีหมอในอยู่ครับผมนี่ ดาบชูซุย เราได้ยัง นี่นะมันต้องใช้สิบอันบายไปเลยโอ้โหเฟล แสดงว่าเรายังมีไม่พอครับผมต้องตามล่าหาออร่าสีม่วงกันต่อยาวๆ ย้ายมาเซิร์ฟต่อไปครับผมนะตอนนี้เจ้าเอ้ยไม่ใช่เจ้าต้นไม้มันเกิดพอดีเลยครับผมถือว่าดวงดีมากๆเลยนะอือฝันเขาให้เฮ้ยทำไมคนในเซิร์ฟนี้ไม่ไม่มาช่วยกันเลยวะเขาไม่รู้หรอว่าต้นไม้เกิดเนี่ยเฮ้ยเออ โอเคครับผมตอนนี้มันใกล้ตายแล้วนะเออคนในเซิร์ฟมาช่วยได้ตั้งหนึ่งคนแต่ดูเหมือนว่าเขาจะ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นี่ปีนหัวแล้วก็ฟันแม่งเลยเฮ้ยได้อีกแล้ว เฮ้ยได้สองตัวติดอะครับโอ้ เอฟ ซี โอ้โหขอบคุณครับผมเฮ้ยมี เอฟ ซี มานี่กูดวงดีขึ้นเยอะเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คกันต่อครับผมนะว่าเรามีครบหรือยังตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมก็ไม่รู้ผมผมได้ออร่าไปกี่อันแล้วก็ไม่รู้ <laughs> แล้วกูพูดอะไรงงๆเนี่ยเฮ้ยเออ มาเช็คต่อครับผมถ้าได้แล้วมันก็จะแบบเออได้ดาบชูซุยมาเลยอะนะ บายเข้าไป ป้าบไม่ได้ครับผมเออ น่าจะขาดอีกหลายตัวเลยกู ยาวไปครับผมวันนี้กูมีเวลาทั้งวัน เกิดแล้วครับผมตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะกูไม่ได้นับเฮ้ยแต่ที่รู้ๆเข้าไปซัดมันก่อนเลยเปิดเข้าให้ครับผมฟันดาบโยรุให้รัวๆเออผลปีศาจมัน nerf ใช่ไหมกูก็เอาดาบโยรุนี่แหละฟันดาบโยรุนี่แรงที่สุดในเกมแล้วไม่มีอะไรมาเทียบได้ ตีธรรมดาแปดร้อยกว่าแปดร้อยยี่สิบอ่ะนี่ โอเคครับผมตอนนี้เพื่อนเรากำลังตีอยู่นะเอ้า เอ้าหายไปไหนวะเอาหายไปไหนล่ะเฮ้ย เอา เอา อะไรอ่ะมันยังไม่ตายเลยอ่ะวัยรุ่น เอา มันลอยขึ้นฟ้าหายไปแล้วเฮ้ยอหย่างวะ หรือไม่มีคนมาตีมันแล้วมันหายไปมันมีเวลาจำกัดใช่ไหมบอสต้นไม้เนี่ยเออน่าจะมีเวลาจำกัดอะนะแม่งเอ้ยมันไม่ตาย โคตรเสียดายเลย ตัวต่อไปครับผมเกิดแล้วเออเอ้ยมันเดินติดอย่างนี้ก็ก็สบายสิเออเรามายืนฟันตรงนี้เลยนี่มันจะได้ไม่ต้องมาดันเรานะเออถ้าเวลามันดันเราแล้วแม่งโคตรน่ารำคาญเลยเอออย่างนี้สบายมากๆครับผมยืนตีชิวๆปล่อย skill ใส่มันชิวๆเออ easy โอเคครับตอนนี้ผมตีมันมาสักพักแล้วนะไม่รู้มันใกล้ตายหรือยังนะแต่ตั้นจะใกล้ตายแล้วล่ะ <laughs> เอาตายไปแล้วอ๋อกูไม่ได้โอ้โห ไม่ได้ออร่าสีม่วงครับผมนะเออไม่เป็นไรครับผมตัดไปตัวต่อไปกันเลย เวลาผ่านไปโคตรจะนานครับผมเกิดแล้วแล้วไอ้ตัวต้นไม้มาเดินตามกูทำไมเนี่ยนี่ครับโอ้ยมีคนตีอยู่เยอะเลยหนึ่งสองสองคนเองเหรอเออก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่หว่านี่ช่วยกันครับผมนะฟันเข้าไป ชัวร์ชัวร์เออ เฮ้ยยังไม่ได้แอร์ไลน์กูกูโดนเพื่อนตีตายแน่เลยว่ะนี่ฟันเข้าไปเฮ้ยไอชิบหายไอต้นไม้ตัวเล็กมันคำรามใส่กูเฮ้ยไม่นะ โอ้โหมาทั้งพ่อทั้งลูกเลยบ่ดิเฮ้ยมึงเรียบร้อยกูตาย ไอชิบหาย โอเคครับผมตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้วนะเออฟันเขาให้รัวๆปาดเรียบร้อยไปซะเอายังไม่ตายเหรอเออ ฟันเออ ตายไปแล้วไม่ได้ครับผม ดวงกูไม่ดีเอาซะเลย ตัวต่อไปกันเลยครับผมตัวนี้รอค่อนข้างนานนะเออเอ้ยมันมาเดินติดอย่างนี้ก็สบายสิครับทำเหมือนเดิมเลยยืนตรงหน้าผาแล้วก็ตีมันชิวๆเฮ้ยไล่ต้นไม้ทำไมมีสองตัววะเนี่ยเออมีตัวเล็กตัวใหญ่ เออโอเคตีมันไปเรื่อยๆครับผมนะ เอาละครับตีแม่งจนมืดจนค่ำเอาตายไปแล้วอุ้ยได้มาเอ้ย เอาวะ โอเคเราไปเช็คต่อครับผมนะเราได้มาแล้วก็ต้องไปเช็คเรื่อยๆนี่มันจะอยู่ในที่ลับตรงนี้เออกูบอกไปแล้วได้ว่าโอเคเดินมาใหม่เลี้ยวซ้ายมา ไอหัวกะโหลก จัดมา กูว่าไม่น่าครบแน่เลยว่ะเพิ่งได้มาสามสี่อันเองวันนี้เอ้าเอาได้เลยเฮ้ย ผมได้มาแล้ว เออกูรู้สึกเหมือนกูยังไม่ได้ครบสิบอันเลย <laughs> เออกูเล่นจนกูลืมเลยเหรอวะเนี่ยโอเคครับผมเราได้มาแล้วครับผมดาบชูซุยโอ้โหเชียดูโคตรเท่โอ้ยเชี่ย โคตรเท่ โอเคครับผมดูกันชัดๆดูกันชัดๆความหล่อเหลาอลังการแค่ไหนเรามาลอง skill กันก่อนดีกว่าครับผมนะอันนี้ไม่ได้หุ้มฮาคินะตีธรรมดาเท่าไหร่ หกแปดศูนย์เฮ้ยแรง skill Z ป้าหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ skill X ป้าโอ้เท่ากันเลยเว้ยโอเคเรามาหุ้มฮาคิครับผมนี่ฟันแปดร้อยสิบหกเฮ้ยเฮีย อุ้ยแรงเกือบเท่าโยรุเลยโยรุแปดร้อยยี่สิบอันนี้แปดร้อยสิบหก เฮ้ยเอ้ยใครไม่มีใครใครไม่ใช่สายเติมนะบอกเลยดาบนี้โคตรดี ดีเท่าเท่าโยรุเลยอันนี้ โคตรเท่ออร่าสีม่วงนี่มันอะไรกันโคตรเท่เลยพี่ชายเอออันนี้แหละดาบหลักกูแรกกูชอบ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคนใครชอบกดติดตามให้ผมด้วยนะกดไลค์ให้ด้วยยิ่งดีเลยเออวันนี้ผมใช้เวลาในการอัดคลิปไปเกือบหนึ่งวัน <laughs> เกือบหนึ่งวันจริงๆกว่าจะได้ยาดาบชูซุยมาเนี่ยเออ โคตรนานแต่คุ้มครับผมแม่งแลกมาด้วยความเท่บ๊ายบาย